เป็นประเด็นต่อเนื่องกันมานะคะน้องหยก ล่าสุดเนี่ยน้องเขาไม่ปีนรั้วโรงเรียนแล้วนะคะแต่เขาปีนหน้าต่าง ครูก็มาชี้แจงนะว่า โรงเรียนก็ได้ออกประกาศไปแล้ว อยากให้บุ้งในฐานะผู้ปกครองปัจจุบันเนี่ยทำความเข้าใจกับเด็ก ว่าต้องให้ผู้ปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมายพามามอบตัวที่โรงเรียนตามระเบียบ หลังจากนี้หากโรงเรียนยังยืนยันว่าหยกพ้นสภาพการเป็นนักเรียน จะให้สิทธิ์ในการตัดสินใจกับหยกว่าจะเอายังไงต่อ เชื่อว่ายังมีโรงเรียนอื่นที่พร้อมต้อนรับให้หยกเข้าเรียนได้ มาดูเรื่องสังคมกันหน่อยมันก็ปนๆกันนะสังคมการเมือง กับเรื่องของน้องหยกนะ คือ มันเป็นประเด็นต่อเนื่องกันมานะคะ น้องหยกเป็นเยาวชนเนาะอายุสิบห้าปี น้องเขาเป็นผู้ต้องหานะคะคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่อายุน้อยที่สุดนะ ถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปคือน้องเขาคือคนที่ไปพ่นสีสเปรย์ อ่าหนึ่งหนึ่งสองที่กำแพงวัดพระแก้วนะคะ เขาก็โดน ประเด็นนี้ไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในสถานพินิจ อะไรต่างๆนานา จน ปล่อยตัว แล้วก็เกือบไม่ได้รับการปล่อยแล้วก็น้องเขาเลยต้องไปน้องอีกกลุ่มนึง ก็ต้องไปทำกิจกรรมอะไรกันที่สน.ก่อนหน้านั้นที่เป็นข่าวกันนะนะคะที่ไปเทสีอะไรกัน แต่ที่มันเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือ น้องเขาโพสต์ว่า เหมือนโรงเรียนเนี่ย แบบ ไม่รับสถานะการเป็นนักเรียนของเขาเพราะว่าไม่มีผู้ปกครอง มาเหมือนมามอบตัวคือเขาจะใช้คำนี้เนาะเวลาเราแบบปฐมนิเทศหรือจะเปิดเรียนนะคะเหมือน ก็ต้องพาผู้ปกครองมา ทำเรื่อง ไม่รู้แอนใช้คำถูกไหมคำว่ามอบตัวแต่แต่จำได้สมัยเรียนอ่ะเขาใช้คำว่ามามอบตัวนะอ่า อะไรแบบนี้แต่เหมือนว่าผู้ปกครองไม่มาก็เลยเหมือนไม่มีสถานะ ทีนี้น้องเขาก็ปีนรั้วค่ะ แบบจะเรียนไง บอกว่าฉันไม่เป็นนักเรียนไม่มีสถานะแต่มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย ฉันจะเรียนนะฉันก็ปีนเลยจ้ะปีนรั้วเข้าไปแต่ทีนี้นอกเหนือจากการปีนรั้วแล้วเนี่ยคือการแต่งกายด้วยนะคะคือน้องก็ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน แล้วน้องก็ย้อมสีผม อืม ก็เลยเป็นประเด็นกัน ใหญ่โตหลายๆเรื่องหลายๆราว ล่าสุดเนี่ย น้องเขาไม่เปลี่ยนไม่ปีนรั้วโรงเรียนแล้วแล้วนะคะแต่เขาปีนหน้าต่าง เออ คือ นี่แหละนะคะ พนักงานรักษาความปลอดภัยและคุณครูเวร เขาปิดประตูรั้วด้านหน้าโรงเรียนทั้งสองจุด คือโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีประตูใหญ่นะแล้วก็ประตูสแกนบัตรเข้าเรียน ทีนี้ตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีก่อนที่หยกและนางสาวเนติพรหรือบุ้ง บุ้งเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ด บุ้งเนี่ยเป็นผู้ปกครองในปัจจุบันนะคะ คือเหมือนว่าคุณแม่เขา ยกสิทธิ์การเป็นผู้ปกครองให้บุ้งไปแล้วเออซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันรู้แต่ว่า ตอนที่น้องหยกเขาอยู่สถานพินิจแล้ว ต้องมีการเหมือนแบบปล่อยตัวหรืออะไรใดๆคุณแม่ก็ไม่ได้ไปแล้วก็เนี่ยบุ้งก็กลายเป็น ผู้ปกครองไปแทนซึ่ง เอ่ออย่าสับสนระหว่างบุ้งกับบุ้งนะคะคือคุณบุ้งที่เขาเคยเป็นข่าวเหมือนเป็นนายทุนม็อบอะไรอย่างเงี้ย ที่มีเป็ดเหลืองอะไรกันในตอนนั้นนะคะ เขาบอกว่าไม่นะ อันนั้นบุ้งบุ้งปกรณ์ไม่ใช่บุ้งเนติพรอ่าเขาก็พยายามจะชี้แจงว่าเขา ชื่อบุ้งปกรณ์ไม่ได้เป็นผู้ปกครองคนที่อ๋อบุ้งปกรณ์เออไม่ได้เป็นผู้ปกครองของหยกแต่คนที่เป็นผู้ปกครองของหยกคือบุ้งเนติพรอ่า ซึ่ง เอ่อมีรุ่นพี่กลุ่มทะลุวังมาด้วยนะคะ เออเขาก็จะนั่งแท็กซี่เดินทางมาถึงโรงเรียนกันราวห้านาทีให้หลัง คือทางโรงเรียนเนี่ยไม่ยอมเปิดรั้วให้อ่าน้องเขาก็ยังเหมือนเดิมเนาะก็ ใส่ชุดไพรเวท ผมย้อมผมสไตล์เดิมนะคะ เอ่อ ครูก็มาชี้แจงนะว่า โรงเรียนก็ได้ออกประกาศไปแล้วนะอยากให้บุ้งในฐานะผู้ปกครองปัจจุบันเนี่ย ทำความเข้าใจกับเด็ก ว่าต้องให้ผู้ปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมาย พามามอบตัวที่โรงเรียนตามระเบียบ เพราะคุณครูเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยเด็กในโรงเรียนกว่า สี่พัน คน ไม่สามารถให้บุคคลภายนอกอย่างกลุ่มทะลุวังอ่ะเข้าไปในโรงเรียนได้ ทีนี้ก็เกิดปากเสียงกันละค่ะคุณผู้ชมระหว่างทั้งสองฝ่าย ในระหว่างนั้นเนี่ย ก็มีเด็กนักเรียนรายอื่นที่มาโรงเรียนสาย เดินเข้าไปในโรงเรียนผ่านประตูห้องรับรองที่อยู่ติดกับประตูรั้วโรงเรียน รุ่นพี่กลุ่มทะลุวังเนี่ย ก็กั้นประตูเอาไว้จ้ะ ก่อนจะบอกให้หยกเอ้าหยกไปวิ่งเข้าโรงเรียนไปเลยอ้าวผ่านประตูไปอ่า แต่ก็ถูกคุณครูและรปภ.สกัดเอาไว้ได้นะ ก่อนจะมีปากเสียงกับกลุ่มทะลุวังอีกครั้งปวดหัวแทนเหมือนกันนะเนี่ย เออแอนอ่านข่าวแอนก็ยังปวดหัวแทนเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วขู่ด้วย จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกพื้นที่ราชการ จังหวะนั้นหยกฉวยโอกาสใช้มือเปิดหน้าต่างห้องรับรอง ก่อนจะปีนหน้าต่างข้ามเข้าไปในรั้วโรงเรียนได้สำเร็จเออแหมต้องขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะคะ บุ้งก็เลยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ว่า วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะ ที่หยกเนี่ย ต้องปีนรั้วปีนหน้าต่างพยายามเข้าไปในโรงเรียนเพราะอะไร อยากเรียนหนังสือไง แต่ก็ถูกคุณครูสกัดเอาไว้ ส่วนตัวยังคงยืนยันนะ อยากให้ผอ.เนี่ยชี้แจงรายละเอียดกันแบบเห็นหน้าเห็นตาอืมคือแบบต้องมาต้องมาเจอกันต้องมาปะกัน ให้เห็นหน้าเห็นตากันนะ ว่าทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับการมอบตัวเข้าเรียนไปแล้วไงกับกสม.แต่กลับมาแต่มากลับคำพูด อืมเหมือนทำนองว่า แม้ว่าผู้ปกครองจะไม่มาแล้วตอนแรกบอกว่าคุณไม่มีสถานะเป็นนักเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนตอนหลังก็โอเค ก็ยอมยอมรับการมอบตัวเข้าเรียนอ่าแต่เอ้าแล้วทำไมถึงยังต้องมีการมาปิดกั้นไม่ให้เข้าโรงเรียนอะไรทำนองประมาณนี้เนี่ยนะคะ บุ้งก็เลยบอกว่า เดี๋ยวหลังหยกเข้าห้องเรียนไปแล้วเนี่ย ยังมีกลุ่มสมาคมผู้ปกครองนะ มาตามดึงตัวออกจากห้องเรียนด้วย แต่ก็ยังสามารถเรียนได้ตามปกติและเพื่อนๆในห้องนี้ก็ให้กำลังใจ มีบางส่วนที่อาจเป็นห่วงอยากให้หยุดความเคลื่อนไหว เนื่องจากกังวลว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเรียนกับเพื่อนๆอีกซึ่งส่วนตัวก็ยอมรับว่าเป็นห่วงหยก กลัวว่าจะถูกคุกคาม หลังจากนี้หากโรงเรียนยังยืนยันว่าหยกพ้นสภาพการเป็นนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการแล้ว ส่วนตัวจะให้สิทธิ์ในการตัดสินใจกับหยกว่าจะเอายังไงต่อเชื่อว่ายังมีโรงเรียนอื่นที่พร้อมต้อนรับให้หยกเข้าเรียนได้ นะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ไปดูหน่อยสมสภาผู้ปกครองเนี่ย ที่ บุ้งเนี่ย บอกว่า ไม่รู้เขาเป็นองค์กรเดียวกันไหมนะสมาคมผู้ปกครองกับสภาผู้ปกครองเนี่ยนะคะ เออ อาจจะ อาจจะอาจจะคนละองค์กร นะแต่สมาคมผู้ปกครองคือเขาบอกว่ามาดึงตัวออกจากห้องเรียน แต่ที่ออกแถลงการเนี่ยอันนี้คือสภาผู้ปกครองนะคะ ซึ่ง สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยออกแถลงการนะคะ กรณีเด็กและเยาวชนที่มีพฤติกรรมต่อสังคมในยุคของการเปลี่ยนแปลงระบุบอกว่า ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตามสื่อต่างๆและช่องทางโซเชียลมีเดีย เกี่ยวกับเยาวชนที่กำลังเป็นที่สนใจในสื่อเทคโนโลยีขณะนี้ สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยในฐานะองค์กรทางวิชาชีพ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาในสถานศึกษา สร้างความรู้ความเข้าใจกับผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลานให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ รวมถึงการให้คำแนะนำช่วยเหลือคุ้มครองเด็กเยาวชน และสร้างความร่วมมืออันดีระหว่างครูผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียน สภาวะการของสังคมโลกปัจจุบันในยุคของเทคโนโลยีเศรษฐกิจการเมือง การปกครองสังคม วัฒนธรรมและจารีตประเพณีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อการพัฒนาทั้งด้านทักษะชีวิตการเมืองการศึกษาอารยธรรมใหม่ เครือข่ายทางสังคมโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการติดต่อสื่อสารที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเป็นโลกที่ไร้พรมแดน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ก็เกิดความถดถอยขึ้น ในบางส่วนของสังคมได้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่ทุกคนเผชิญอยู่ โดยเฉพาะกลไกทางการศึกษา จึงมีความห่วงใยต่อเยาวชนอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความรักความเอื้ออาทรของผู้ใหญ่ที่มีต่อเด็ก ที่อยากจะเห็นเยาวชนทุกคนได้เรียนรู้และเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจในสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบรู้จักแยกแยะและคิดวิเคราะห์ได้อย่างมีวิจารณญาณ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์นำไปใช้ให้เกิดสิ่งที่ดีงาม สามารถอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างมีความสุข สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ไม่อยากให้เยาวชนทุกคนเป็นเสมือนนกน้อยในกรงทองของใคร หรือเป็นว่าวที่ล่องลอยในนภาอากาศ ซึ่งเป็นความคิดความเข้าใจโดยขาดข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน เปรียบได้กับโลกเสมือนจริงที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด ขณะที่หลายประเทศเน้นวินัยสร้างชาติ พัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาประเทศได้รวดเร็ว ประเทศที่อิสระ เขาก็เคารพในสิทธิเสรีภาพของคนอื่นด้วย มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อตนเอง เยาวชนทุกคนในยุคของการเปลี่ยนแปลงยังมีอนาคตอีกยาวไกล อยากให้เรียนรู้ประสบการณ์ในโลกกว้างอย่างถ่องแท้ ให้เห็นคุณค่าของตนเอง เห็นคุณค่าของผู้อื่น รู้จักสิทธิเสรีภาพ การมีเสรีภาพเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องมาพร้อมกับสิทธิ สิทธิของตัวเองและของผู้อื่น ที่อยู่ภายใต้กฎหมายกำหนด ที่เรียกว่าสังคมที่มีกฎระเบียบ และที่สำคัญอย่างยิ่ง คือหน้าที่ที่รับผิดชอบต่อตนเองต่อสังคม สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยขอให้กำลังใจกับผู้บริหาร ครูทุกคนที่รักเมตตาและเอาใจใส่ต่อเด็กด้วยสำนึกและจรรยาบรรณของความเป็นครู ขอชื่นชมสภานักเรียนและนักเรียนทุกคนที่มีทัศนคติเชิงบวก มองอย่างเข้าใจจนเกิดการเรียนรู้ ขอแสดงความเห็นใจต่อผู้บริหารครูทุกท่านที่มีความอดทน ดูแลนักเรียนอย่างดีด้วยสำนึกของความเป็นครู รวมถึงผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ในวิกฤตและโอกาสที่สำคัญในครั้งนี้ สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย มีความเชื่อมั่นว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงามทั้งด้านร่างกาย สติปัญญาจิตใจอารมณ์ สังคม จึงขอวิงวอนผู้ปกครองทุกท่าน ร่วมกันสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยการดูแลเอาใจใส่ อบรมสั่งสอนสร้างให้บุตรหลานเป็นคนที่มีอารมณ์จิตใจเบิกบานแจ่มใส มีคุณธรรมประจำใจเห็นรับผิดชอบต่อตนเองสังคมและประเทศไทยของเราสืบไป จึงแถลงการมาด้วยความรู้สึกห่วงใยและปรารถนาดีต่อโรงเรียนผู้บริหารครูนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์